สวัสดีครับพบกับ Mcford Channel นะครับวันนี้นะแม็กจะพามาชมนะครับลูกชายสุดหล่อนะเขาเรียกว่า อีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าสนใจแล้วก็ทักกันเข้ามาเยอะนะครับด้านหลังแม็ก ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล Plus นะครับราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับว่าแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับอ่าเริ่มกันที่ด้านบนเลยแล้วกันนะครับสกู๊ปทรงฟิตนะครับอันนี้เป็นสกู๊ปรูปม้ามาแตงสีแดงนะอ่า เป็นสกู๊ปสีดำเงานะครับตัดสีดำด้านนะหล่อๆแบบนี้เลยอันนี้คือเราไม่ได้เจาะนะครับเราแปะเข้าไปนะลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปเจาะรถนะครับอันนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้ตลอดนะครับอ่ะ กระจังหน้านะครับฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับสีอ่าดำตัดแดงนะ คือต้องบอกก่อนว่าดำด้านในเขาอะจะเหมือนอ่าเป็นเกล็ดเกล็ดสะเก็ดนะครับยิงทรายนะทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับพร้อมกับไฟสิวสามดวงนะ อ่าแล้วก็เว้นช่องระบายความร้อนนะครับ อ่าหล่อๆแบบนี้หรือเรียกกันว่ารังผึ้งนั่นแหละครับอ่า ไฟนะครับไฟตัว C นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นไฟหลอดเป็นไฟไฮโดรเจนนั่นเองนะครับ ที่ดูคมขึ้นเพราะเราใส่ครอบไฟหน้ามาให้นะครับมันถึงดูคมขึ้นนะเป็นของเขาเลยนะ ตีโลโก้ Ranger สีแดงเลยนะครับด้านล่างนะครับกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะพร้อมกับไฟตัดหมอกนะอันนี้จริงๆอ่ะ เอ็กซ์ Plus จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะอันนี้เราใส่ให้แล้วนะครับหล่อๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับมากันที่ด้านข้างนะครับ หรือ ซุ้มล้อนั่นเองนะซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะอันนี้ลูกค้าเลือกแบบปักหมุดนะครับเลือกแบบปักหมุดใครชอบแบบเรียบแบบเรียบไปใครชอบปักหมุดปักหมุดไปนะครับอ่ะ แม็กนะครับพร้อมกับยางนะแม็กเป็นของ Oasis นะครับหรือเรียกกันคุณปากว่าลายมาเวลนั่นเองนะยางเป็นของ Monster นะครับอ่ะเดี๋ยวแม็กจะบอกซีรีส์ยางให้นะซีรีส์ซีรีส์ยางสองหกห้านะครับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองนะคือขอบสิบหกนะครับลายยาง Monster ก็จะอ่าหล่อๆแบบนี้เลยนะ ยึดเกาะถนนดีมากนะครับอ่าตัวนี้ปีกนกนะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นนะแล้วโช้คเป็นโช้ค twin tube นะ มาที่แก้มข้างนะแก้มข้างโลโก้เทอร์โบนะเป็นสีโครเมียมตัดสีดำนะครับ อ่าเขาก็จะมีความต่างอยู่เนอะอันเนี้ย ใช้งานได้จริงนะระบายความร้อนได้จริงนะครับอ่ะมาที่กระจกมองข้างนะครับอย่างที่แจ้งลูกค้าไปครับ เอ็กซ์ แอล Plus กระจกจากคนละสีกับตัวรถนะอันนี้จะเป็นสีดำด้านนะตัวรถจะเป็นสีดำเงาๆนะครับอ่ะพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ สีส้มนะครับกระจกบานโตๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะ มาที่ สติกเกอร์นะครับอย่างที่บอกตลอดเลยสติกเกอร์มีเป็นร้อยเลยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับอันนี้ศาสตร์โคนใส่ Ranger ครับ Next Gen Ranger นะสีเทาแดงแบบนี้เลยนะครับบันไดข้างนี้มาจากโรงงานนะ อ่า หล่อๆเลย เบ้ามือจับนะครับใส่มาให้เรียบร้อยนะครับของ Ranger นะกันรอยกันแหวนนะครับกันเล็บกระแทกนะครับกันรถเป็นรอยกันสาดใส่ให้อันนี้ติดราวหลังคาให้ด้วยลูกค้าหลายท่านชอบติดราวหลังคานะครับอันนี้ติดให้นะครับติดติดได้นะแต่ว่าเราไม่ได้เจาะนะอันนี้คือลูกค้าก็อย่าไปขนของหนักละกันนะครับเพราะว่าตัว XL Plus ไม่ได้มีให้นะ อ่ะ ฝาถังน้ำมันนะครับวันนี้กุญแจไม่ได้อยู่กับแม็กนะฝาถังน้ำมันอันนี้เราสามารถ เปลี่ยนลายได้นะฝาถังน้ำมันเขามีหลายลายนะบอกลูกค้าก่อนอันนี้คือถ้ากุญแจอยู่สามารถกดใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ตีตาโลโก้ Ranger เหมือนกันนะครับอ่ะ ด้านบนนะครับอย่างที่แจ้งลูกค้าตลอดเลยนะครับเรื่อง roll bar นะอันนี้ เป็น Outlander จี ที นะครับ roll bar เหล็กขายาวนะอันนี้ใช้งานได้จริงมัดของได้จริงบรรทุกของได้จริงต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากติดครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆกันไปเลยนะครับ ด้านหลังนะครับไฟ นะครับที่ดูมีมิติอย่างที่แจ้งลูกค้าด้านหน้าใส่ครอบไฟหน้าด้านหลังใส่ครอบไฟท้ายให้นะครับก็หล่อๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะฝาท้ายนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามกับว่ามือเปิดนะครับแล้วก็โลโก้ฟอร์ด โล ติดนะครับกันชนท้าย Outlander มาให้แล้วนะโอเคหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยววันนี้ก็จะได้เลยของลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวจะมารับรถกันแล้วยังไงแม็กก็ฝากอ่า X Alphard เจ็ดเก้าสองคันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิว รุ่นไหนคันไหนลูกชายคันไหนให้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ฝากอ่า X Alphard ราคาเจ็ดเก้าสองคันนี้ด้วยยังไงฝากเพจนะครับอ่า Ford โปรแรงป้ายแดง by Mac จัดให้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ Mcford Channel นะครับแล้วก็สายด่วนนะศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่งคลิปนี้ฝาก X Alphard คันนี้ด้วยคลิปหน้าเจอกันไปแล้วครับสวัสดีครับ